คำถามต่อมาจากคลิปอัตรากำไรสุทธิ Net Profit Ratio
โอเค
ถามว่า บริษัทที่อัตรากำไรสุทธิต่ำๆไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนเหรอคะ
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ จะบอกแบบนี้ จะบอกว่า บริษัทที่มีอัตรากำไรสุทธิต่ำๆเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าเขาจะเสี่ยงขาดทุนเสมอไปนะต้องบอกงี้ก่อน แต่โอเคแหละในบางธุรกิจในบางกิจการเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงบ้างนะครับอาจจะมีความเสี่ยงบ้างนะครับ แต่บางธุรกิจเนี่ยมันอาจจะเป็นธุรกิจที่ ใหญ่มากๆแล้วนะครับใหญ่มากๆแล้วแล้วก็สามารถ มีเขาเรียกว่า economy of scale มากแล้วนะครับมี economy of scale มากแล้วแล้วก็ ตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมันถูกแบบว่าถูกบริหารจัดการไว้ครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ย ก็ยากนะก็ยากนะยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างธุรกิจร้านสะดวกซื้อเลยแล้วกันนะอันนี้เป็นงบจากปีที่แล้วปี63นะเราเลยพูดได้นะครับก็
ครับ
ยกตัวอย่างของ CPO เลยนะพูดชื่อหุ้นเลยนะครับว่าอย่าง CPO เนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจเขาก็มีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยต่ำมากเลยนะแค่ 4% เท่านั้นเองนะแค่ 4% เท่านั้นเองนะครับนี้ในปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาเจอผลกระทบของโควิด -19 ใช่ไหมครับก็ยอดขายรายได้เนี่ยลดลงมาประมาณนึงนะลดลงมาสัก 4-5% ประมาณนี้นะ ลดลงมาประมาณนึงนะครับแต่กำไรสุทธิเนี่ยก็ลดลงเยอะนะลดลงเยอะนะครับลดลงเนี่ยประมาณสัก10
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะเอ๊ะหรือมากกว่านี้อาจจะมากกว่านี้นะจำตัวเลขเป๊ะๆได้แล้วนะ
30 ได้ไหม
เกือบ30ใช่ไหมประมาณนี้นะครับก็ลดลงมาเยอะนะลดลงมาเยอะ
ครับ
จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขาดทุนเห็นไหมครับเขาก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า มันก็ไม่แน่ ถ้าเป็นบางธุรกิจที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ทางด้าน economy of scale นะมากนักอาจจะเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจค้าส่งนะเป็นธุรกิจโรงงานผลิตที่ ขายส่งเยอะๆแต่ว่า ไม่ได้สามารถควบคุม แหล่งที่มาของรายได้นั้นไม่สามารถควบคุมราคาได้ ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยครับอันนี้พี่ว่าก็อาจจะมีความเสี่ยงเช่น พอขายส่งเนี่ย คนกำหนดราคาก็จะเป็นลูกค้าใช่ไหมครับนะลูกค้าก็ต้องมาบีบราคาใช่ไหมครับ ว่าเอ้ยลดลงนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่ต้นทุนสมมติว่าเป็นดันไปลดต้นทุนไม่ได้อย่างเงี้ยก็อาจจะเสี่ยงที่จะขาดทุนได้นะครับงั้นธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องประเมินหลายด้านแค่เราเห็นว่า net profit margin เนี่ยมันต่ำเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะขาดทุนง่ายเพราะถ้าธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยพี่ถามว่าเราไปซื้อสินค้าเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับเราได้รับการลดราคาไหม จะบอกว่า ถ้าเขาลดราคาให้เราจากโปรโมชั่นจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบริษัทนี้
อืม
CPALL เนี่ยก็สามารถที่จะไปเอาโปรโมชั่นนี้นะไป pass through นะไปที่ supplier ได้อยู่ดีนะ pass through ไปที่
ครับ
supplier ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเขามีความเข้มแข็งของตัว channel สินค้าเนี่ยสูงมากๆนั่นเองนะครับ นะมันก็
อืม
ต้องพิจารณาหลายหลายประเด็นครับแต่ว่าไม่เสมอไปแต่ว่าถ้าธุรกิจนั้นเนี่ย มีอัตรากำไรต่ำแล้วก็ไม่สามารถ control ราคาต้นทุนและ control ราคาขายได้อันนี้พี่ว่าเสี่ยงครับ
ครับ
ครับ
อืม
แต่นี้เขาควบคุมได้หมดก็ไม่ค่อยเสี่ยงครับ
อ่า อ่ะโอเคนะครับ